สวัสดีครับ วันนี้ก็ ให้ช่างมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว <laughs> ก็เอิญว่าที่ห้องไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มันเป็นห้องพักของทางราชการเนาะ ก็ ว่าจะซื้อ มาหลายวันละ วันนี้มีโอกาสได้ไปที่ก็ไปซื้อที่ห้างเซ็นทรัลนะครับ ง่ายๆ ก็มาแต่ว่าช่าง พอดีเป็นช่างแบบว่า เป็นพวกรู้จักกันครับ ก็ พักพวกกัน ก็เขาพาทีมงานมา3คนนะครับ ก็ มาติดตั้งนะครับ ก็มีการต่อสายดินนะครับ สายดินให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันไฟดูดนะครับ ป้องกันไฟรั่ว ไฟรั่วมันก็จะลงดินนะครับ นี่ครับเป็นแท่งทองแดง ก็ลากสายขึ้นไปต่อที่เครื่องก็วันนี้ก็เรียบร้อยครับ ช่างก็ทำงานเรียบร้อยดีครับ เครื่องใช้ของยี่ห้อ Panasonic นะครับ Panasonic ก็ราคาก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 ปลายๆนะครับ
ไหนอะ ที่เปิดน้ำตรงไหนอะเนี่ย
ครับก็ เรามาติดตั้งเองนะครับ ครับ จริงๆจากทางร้านก็มีครับ จากทางร้านก็ 900 นะครับ 900 เฉพาะค่าแรงนะครับ ก็รวมอุปกรณ์อย่างอื่นอีก แต่ว่าเราช่างข้างนอกมาก็ ถูกกว่าหน่อยนะครับ ครับ ก็วันนี้เรียบร้อยดีครับ ก็น้ำอุ่นใช้ได้ นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ